สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้เรามาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาล3โรงเรียนบ้านต้นคาตโนดโดยคุณครูสุปตานาคยอดหรือครูหมวยนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องการออกเสียงพิชนะไทยพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวแต่จะมีหลักในการออกเสียงอย่างไรนั้นมาดูพร้อมกันเลยค่ะ กอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอขอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอซอโซอ่านว่าซอชอเชออ่านว่าชอ,ชอ ยอหญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอตอปตักอ่านว่าตอทอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโทอ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอนอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอทอถุงอ่านว่าทอทอทหารอ่านว่าทอ,อทอทงอ่านว่าทอ นอนหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอ,บอปอปลาอ่านว่าปอพอพึ่งอ่านว่าพอ ฝอฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าอพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอรอลิงอ่านว่ารอ วแหวนอ่านว่าวสสาลาอ่านว่าสสรือสีอ่านว่าสสเสืออ่านว่าส หอหีบอ่านว่าหอรอจุลาอ่านว่ารออออ่างอ่านว่าออหอนกูกอ่านว่าหอ แล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวเด็กๆอย่าลืมหัดอ่านหัดท่องแล้วก็ทำในงานยิ่งครูให้นะคะวันนี้คุณครูขอ,ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ